สวัสดีครับ วันนี้ Bkklovehoro จะมานำเสนอ ห้า สินเชื่ออนุมัติง่าย ถูกกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือนก็สามารถสมัครได้นะครับ ที่ว่าง่ายๆ เอาจริงๆแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าที่ว่าผ่านยากบางครั้งก็ผ่านเอาง่ายๆ กับสินเชื่อที่ดำเนินการโดยธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆ ทั้งนี้สาเหตุสำคัญที่ส่งผลให้การพิจารณาและอนุมัติสินเชื่อนั้น มีความยากง่ายที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เอกสารแสดงรายได้ และประวัติการชำระสินเชื่อของท่าน และยิ่งไปกว่านั้น ก็อาจจะรวมถึงหลักประกันที่นำมาใช้ค้ำประกันการกู้เงินได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาสินเชื่อธนาคารต่างๆ เราได้รวบรวมสินเชื่อธนาคารที่อนุมัติง่าย ถูกกฎหมายมานำเสนอทุกท่านได้ลองพิจารณากันในคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าจะทำยังไงให้ขอสินเชื่อผ่านง่ายๆเนี่ย ต้องบอกกันนะครับว่าไม่มีสูตรสำเร็จหรือว่ากฎตายตัวสำหรับการสมัครขอสินเชื่อ หรือการยื่นกู้เงินกับธนาคารหรือสถาบันการเงินที่ถูกกฎหมาย เพราะว่ากระบวนการพิจารณาสินเชื่อนั้น อาจจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลากหลายประการ โดยจะส่งผลต่อการพิจารณาสินเชื่อให้ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารประกอบการสมัครสินเชื่อ ซึ่งก็ควรจะต้องมีความครบถ้วนและก็มีความน่าเชื่อถือ หลักประกันสินเชื่อที่มีมูลค่าเพียงพอใช้ค้ำประกัน หรือข้อมูลที่ได้รับจากการตรวจสอบประวัติทางการเงิน หรือว่าเครดิตบูโร ซึ่งจะช่วยยืนยันศักยภาพในการชำระหนี้ของทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู ห้า สินเชื่ออนุมัติไม่ยาก เรามาทำความเข้าใจกับแนวทางการสมัครสินเชื่อยังไงให้มีโอกาสผ่านมาก กันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือการสำรวจและก็ประเมินตัวเอง การรู้จักตัวเอง หรือทราบรายละเอียดและศักยภาพในการสมัครสินเชื่อของตนเองนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก การสมัครสินเชื่อโดยทั่วไป ธนาคารและสถาบันการเงิน มักจะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าที่มีความพร้อม และมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืน ซึ่งควรจะมีหนี้รวมกันเนี่ยไม่ควรไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือนนะครับ หรือถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยผู้สมัครสินเชื่อควรจะมีรายได้คงเหลือหมุนเวียนในบัญชีไม่ต่ำครึ่งหนึ่งสม่ำเสมอในทุกๆเดือน เพียงเท่านี้ก็น่าจะช่วยสมัครสินเชื่อได้ผ่านแล้วนะครับ โดยไม่ต้องมานั่งหาเลยว่าสินเชื่อธนาคารไหนเนี่ยที่อนุมัติง่าย อันดับที่สองเนี่ยเอกสารการสมัครสินเชื่อควรจะต้องครบถ้วนนะครับ การสมัครสินเชื่อสำหรับใครเนี่ยที่ไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้สลิปเงินเดือนในการสมัครสินเชื่อเสมอไป ขอแค่มีรายการเดินบัญชีย้อนหลังเนี่ย หกถึงเก้า เดือน หรือว่าเอกสาร ห้าสิบ ทวินะครับ สำหรับสินเชื่อออนไลน์ บางสินเชื่อที่ทุกท่านอาจจะสมัครเพื่อใช้เป็นเงินในการจ่ายสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยประวัติการซื้อสินค้าหรือว่าบริการกับแอปนั้นอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้ทุกท่านสามารถที่จะสมัครสินเชื่อได้ผ่านนะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็คือการเลือกสินเชื่อให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสินเชื่อให้บริการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อบัตรกดเงินสด สินเชื่อทรัพย์สินแลกเงิน หรือสินเชื่อออนไลน์ผ่านแอปยืมเงินต่างๆนะครับ ซึ่งการสมัครสินเชื่อยังไงให้ผ่านทุกท่านก็น่าจะต้องประเมินตัวเอง ให้ทราบอย่างแน่ชัดนะครับว่าตนเองเนี่ยเหมาะกับการสมัครสินเชื่อประเภทไหน มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการสมัครสินเชื่อนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับ ทั้งวงเงินในการสมัครสินเชื่อ ระยะเวลาในการผ่อนชำระ รวมถึงอัตราดอกเบี้ย ดังนั้นการเลือกสมัครสินเชื่อให้ถูกรายการ ก็จะทำให้ทุกท่านสามารถที่จะสมัครสินเชื่อได้ผ่านได้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นสมัครเลยนะครับ ต่อจากนี้เราจะแนะนำ ห้า สินเชื่ออนุมัติไม่ยากโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือนนะครับ มาเริ่มต้นกันที่สินเชื่อรถแลกเงิน ซึ่งก็เป็นสินเชื่อที่อนุมัติค่อนข้างง่ายนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สลิปเงินเดือน ขอเพียงทุกท่านมีรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก หรือว่ารถที่ใช้ในการเกษตรนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้บริการสินเชื่อรถแลกเงินได้ โดยมีสินเชื่อรถแลกเงินที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยแคปิตอล เงินติดล้อ เฮงลิสซิ่ง ศรีสวัสดิ์สินเชื่อรถยนต์ สมหวังเงินสั่งได้ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์แลกเงินกับเงินเทอร์โบนะครับ นอกจากกลุ่มผู้ให้บริการสินเชื่อรถแลกเงินแล้ว ธนาคารหลายแห่งก็ยังให้บริการสินเชื่อประเภทนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็มีทั้งสินเชื่อรถแลกเงิน ที่มีทั้งแบบโอนเล่มและก็ไม่โอนเล่ม แต่ใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นกันนะครับ เช่นสินเชื่อรถแลกเงินของ ที ดี บี Drive ธนาคารทหารไทยธนชาต หรือสินเชื่อรถคือเงินของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งทั้งหมดจะไปเน้นที่การใช้หลักฐานก็คือ รถยนต์ของเราเป็นหลักประกันมากกว่าการใช้สลิปเงินเดือนนะครับ ซึ่งสินเชื่อประเภทนี้จะเหมาะกับทุกท่านที่ต้องการเงินก้อนใหญ่ มีรถเป็นทรัพย์สินของตนเอง รวมถึงมีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉิน ซึ่งการนำรถเข้าแลกเป็นเงินนั้น ย่อมสามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินฉุกเฉินแก่ทุกท่านได้ แต่สิ่งที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือปีของรถที่ท่านมีอยู่ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อจำนวนวงเงินที่ท่านจะได้รับ นั่นหมายความว่ารถยิ่งเก่า ยิ่งมีระยะเวลาการใช้นานนานมากเท่าไหร่เนี่ย เงินที่ท่านจะได้ก็จะน้อยลงเท่านั้นเองนะครับ อันดับที่สองก็คือแอปยืมเงิน หรือว่าแอปที่ให้บริการสินเชื่อออนไลน์นะครับ ซึ่งแอปประเภทนี้เนี่ยไม่มีสลิปเงินเดือนก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะทุกท่านสามารถที่จะสมัครยืมเงินกับแอปสินเชื่อเงินด่วนออนไลน์ได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าใช้เอกสารแสดงตัวตน เช่น บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ ซึ่งในกรณีของฟรีแลนซ์หรือว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระ สามารถใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือน ในการสมัครยืมเงินผ่านแอปได้นะครับ โดยการสมัครยืมเงินผ่านแอปจะมีจุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือการใช้ระยะเวลาในการสมัครที่ไม่นานครับ ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที ระบบก็จะดำเนินการแจ้งผลการพิจารณาให้ทุกท่านทราบนะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็เป็นไปตามเกณฑ์การพิจารณา โดยทุกท่านจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทันทีหากว่าสมัครผ่านนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีแอปที่ให้บริการสินเชื่อออนไลน์อยู่หลายแอปด้วยกันนะครับ โดยมีแอปที่น่าเชื่อถืออยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด รายการ เช่น ไลน์ บี เค Dolphin Money Phoenix แอปป๋า Money Thunder หรือว่าเงิน Thunder นะครับ Wealthy Shopee S Easy Easy Cash นะครับ แล้วก็ True Wallet นะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะสมัครได้ โดยเราได้แนบบทความที่มีลิงก์ในการสมัครไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับการให้บริการสินเชื่อเงินด่วนบางรายการนั้น อาจจะต้องใช้ประวัติการซื้อสินค้าและบริการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ให้บริการนะครับ เช่น สินเชื่อ Shopee S Easy Cash แล้วก็สินเชื่อ True Money Wallet นะครับ โดยลูกค้าจะได้รับการพิจารณาวงเงินสินเชื่อตามจำนวนเงินและประวัติการใช้งานแอป ยิ่งใช้มากจ่ายตรง ก็ยิ่งจะได้รับเงินวงเงินที่สูงมากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยสูงถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว สินเชื่อประเภทนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เอ่อ เป็นอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีความสะดวกสบายมากเลยในการสมัคร ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารและเสียเวลานะครับ แต่ทุกท่านเนี่ยจะต้องมีความพร้อมในการเตรียมเอกสารทั้งหมดให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อัปโหลดออนไลน์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยสำหรับแอป Shopee แล้วก็ True Money Wallet เนี่ยลูกค้าจะต้องมีประวัติการใช้งานแอปเหล่านี้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นหากท่านเป็นลูกค้าประจำของแอปเหล่านี้ก็สามารถที่จะลองสมัคร สมัครกดดูได้เลยนะครับ ประเภทที่สามก็คือสินเชื่อกับบัตรกดเงินสดนะครับ สินเชื่อประเภทนี้จะเป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับทุกท่านที่มีบัตรกดเงินสดอยู่แล้ว การสมัครและขอสินเชื่อผ่านบัตรกดเงินสด ก็จะทำให้ท่านได้รับการยืมเงินที่รวดเร็วนะครับ สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีหลักของท่านได้เอง ไม่จำเป็นต้องส่งเอกสารอีกครั้ง หรือแม้กระทั่งการขอสินเชื่อใหม่ เพียงแค่เข้าไปใช้งานแอปบัตรกดเงินสด หรือนำบัตรกดเงินสดเหล่านั้นไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็จะสามารถได้เงินออกมาใช้โดยทันทีนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีบัตรกดเงินสดหลายบัตรที่น่าสนใจนะครับ เช่น บัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud ของ เค ที ซี นะครับ เพียงมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนก็สมัครได้นะครับ บัตรกดเงินสดกสิกร Express Cash ขอเพียงมีรายได้ขั้นต่ำต่อเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็สามารถที่จะสมัครเพื่อรับเงินด่วนโอนเข้าบัญชีได้จริงแบบสบายๆนะครับ บัตรกดเงินสด A-Money ซึ่งเป็นอีกบัตรกดเงินสดประเภทหนึ่งที่สมัครง่ายนะครับ สามารถช่วยทุกท่านยืมเงินด่วนตอนนี้ได้เลยทันที มีรายได้ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทต่อเดือนก็สมัครได้แล้วนะครับ บัตรกดเงินสด ยูเม Plus สมัครง่ายไม่แพ้บัตรตัวอื่นๆเลยนะครับ โดยเฉพาะพนักงานประจำ การสมัครบัตรกดเงินสด ยูเม Plus ก็จะทำให้ท่านมีสภาพคล่องทางการเงินที่มากขึ้นนะครับ สินเชื่อประเภทบัตรกดเงินสดเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยต้องระลึกถึงไว้เลยนะครับ ก็คือบัตรประเภทนี้มันจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ยืมที่ที่สูงกว่าบรรดาสินเชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นหากท่านมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ท่านควรจะต้องมีศักยภาพในการผ่อนจ่ายทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยได้นะครับ การยืมเงินหรือขอสินเชื่อจากบัตรกดเงินสดเนี่ยจะเหมาะกับท่านก็ต้องขอย้ำเติมนะครับว่า หากท่านชำระไม่ไม่พอหรือว่า ไม่ชำระหนี้ การที่สมัครบัตรกดเงินสดประเภทนี้จะทำให้ท่านมีปัญหาหนี้สินเพิ่มมากขึ้นแบบเรียกได้ว่าทบต้นเลยนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงมาก ตัวเลือกที่สี่ก็คือร้านทองและโรงรับจำนำนะครับ ขอเพียงแค่ท่านมีทองหรือว่าทรัพย์สินในการครอบครอง เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนทรัพย์สินเนี่ยเป็นเงินสดได้นะครับ โดยใช้บริการร้านทองหรือว่าโรงรับจำนำแลกเปลี่ยนของมีค่าให้เป็นเงินสดได้ โดยจำนวนจำนวนเงินที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับมูลค่าทรัพย์สินนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็พอช่วยให้ได้เงินก้อนออกมาใช้จ่ายอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญเนี่ยเป็นแหล่งเงินด่วนที่ถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือนอีกด้วย ขอเพียงมีบัตรประชาชน พร้อมกับของมีค่าที่จะนำเข้ามาฝากหรือว่าจำนำเท่านั้นนะครับ สำหรับสินเชื่อเงินด่วนกับโรงรับจำนำหรือว่าร้านทองเนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่ต้องการเงินด่วนแบบเร็วจีเลยนะครับ ต้องการใช้เงินด่วนจริงๆ ไม่สามารถรอนานได้ โดยวิธีการนี้จะทำให้ทุกท่านได้เงินก้อนอย่างรวดเร็ว สูงสุดภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็สุดแล้วแต่กระบวนการประเมินราคาของนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือการขอสินเชื่อเงินด่วนรายการนี้จะต้องใช้ทรัพย์สินในการค้ำประกัน ก็คือต้องมีของไปแลกเงินสดออกมาเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสินเชื่อประเภทเงินอื่น ประเภทอื่นๆที่สามารถใช้เอกสารแทนสลิปเงินเดือนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อกสิกร Express Cash สินเชื่อกรุงศรี iFin ซึ่งกรณีที่เป็นพนักงานประจำสามารถใช้เงินดูใช้เงินเดือนหรือว่าสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง สาม เดือนแทนได้ แต่หากท่านเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็สามารถใช้หนังสือรับรองบริษัทพร้อมสำเนาบัญชีย้อนหลัง หก เดือนแทนการใช้สลิปเงินเดือนได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสิน ซึ่งก็สามารถใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลังหรือว่า Statement เป็นเอกสารในการสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับ สินเชื่อประเภทนี้จะเหมาะกับคนที่อาจจะไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ ก็คือเป็น ผู้ที่ต้องการเงินด่วน แต่ว่าประกอบอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือท่านจะต้องเอ่อใช้ statement ในการสมัคร เพราะฉะนั้น statement ที่ท่านเอามาสมัครเนี่ยควรจะเป็นบัญชีที่มีเงินเข้าออกสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ ควรที่จะมีเงินติดบัญชีเนี่ยอย่างน้อยก็ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ Bkklovehoro Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับทุกท่านที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ การเงินรวมไปถึงการทำธุรกิจต่างๆนะครับ บทความที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ บี เค เค เลิฟโฮโร ดอท คอม ก็สามารถกดติดตาม Subscribe Bkklovehoro Channel ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ แล้วก็จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีครับ